สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุษณีศรีเต็ม สังคมศึกษา เอ กลุ่มสองนะคะ รหัส ห้าสอง อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสอง สำหรับทฤษฎีการเรียนรู้ก่อนคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ มี สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง กลุ่มที่เน้นการฝึกจิตหรือสมอง สอง กลุ่มที่เน้นการพัฒนาไปตามธรรมชาติ และ สาม กลุ่มที่เน้นการเชื่อมโยงความคิด และสำหรับทฤษฎีที่เน้นการฝึกจิตหรือสมองนะคะ นักคิดกลุ่มนี้มีความเชื่อว่าจิตสมองหรือสติปัญญาสามารถพัฒนาให้ปราดเปรื่องได้โดยการฝึกค่ะ และทฤษฎีนักคิดกลุ่มนี้ก็ได้แบ่งทฤษฎีออกเป็นสองกลุ่มย่อยด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง กลุ่มที่เชื่อในพระเจ้าค่ะ นักคิดที่สำคัญก็คือเซนต์ออกุสติน จอห์นคาวิน และคริสเตียนโวลฟ์ค่ะ นักคิดกลุ่มนี้มีความเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาพร้อมกับความเชื่อตั้งแต่เกิด หากไม่ได้รับการอบรมสั่งสอน แล้วก็สมองของมนุษย์แบ่งออกเป็นส่วนๆ หากได้รับการฝึกฝนก็สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ และการฝึกสมองให้รู้จักคิดต้องใช้วิชาที่ยาก เช่นวิชาคณิตศาสตร์และวิชาปรัชญาค่ะ